โอเค สวัสดีน้องๆ เด็กๆ และผู้ชมทางบ้านทุกคนด้วยนะครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำเลโก้ Nick Knight หรือเลโก้เนโซไนท์นั่นแหละนะ เพียงแต่มาเปลี่ยนชื่อเป็น Nick Knight เท่านั้นเอง ชุดนี้มีมาให้ทั้งหมด 8 แบบนะครับ 8 แบบ 8 ตัวนะ แบบนี้ก็จะเป็นแบบแรกนะครับ เป็นอัศวินสีฟ้านะ มีโล่มีดาบมาให้ด้วย ด้านหลังนี้ก็จะมีวิธีการประกอบนะครับ ก็ทั้งตัวละครทั้งยานพาหนะนะที่เอาไว้ใช้ทำเป็นฐานด้วยนะครับ มาดู ตัวเลโก้ดีกว่าเลโก้ชุดนี้ก็ถอดหมวกออกมาได้นะถอดหมวกออกมาได้รู้สึกว่า ติดนิดนึงครับมันเอียงอย่างเงี้ย แต่ชุดนี้มีดีหน่อยก็ตรงที่ว่ามันมีปีกประดับหลังมาให้ด้วยนะอลังการดีเหมือนกันชุดนี้ แล้วในชุดก็จะมีอาวุธมาให้อยู่2อย่างนะครับนี่ไง มีดาบกับโล่นะคือโล่นี้ก็จะมีตาสัญลักษณ์ด้วยนะครับไม่ซ้ำกันเลยนะ ครับอันนี้ผมก็ใส่ที่มือซ้ายส่วนอาวุธนี้ก็ใส่ที่มือขวานะครับใส่ให้มันตรงตามแบบเท่านั้นเอง ดูเท่ไปอีกแบบนะชุดนี้ อลังการดีชุดนี้ได้เยอะนะชิ้นเยอะเลย สุดท้ายแล้วก็เป็นอาวุธนะเป็นยานพาหนะนะครับที่เอาไว้ใช้ทำเป็นฐานนะ เป็นลักษณะคล้ายแบบ เป็นบอร์ดเจ็ตนะ คือชุดนี้ง่ายอยู่นะครับ ง่ายๆนะ เด็กๆประมาณ6-7 ขวบก็ต่อได้นะ ผมว่า มาดู แบบถัดไปกันบ้างแบบถัดไปนี่รู้สึกว่าจะเป็นผู้หญิงนะ เป็นผู้หญิงใส่ชุดเกราะสีแดง คือด้านหลังนี่ก็จะมีวิธีการประกอบนะครับแต่รู้สึกว่าชุดนี้จะไม่มี เป็นยานพาหนะฐานยืนมาให้นะแต่ว่าดีหน่อยก็ตรงที่ว่าส่วนที่เอาไว้เป็นประดับหลังนี้ก็ เอาไว้ยืนได้นะยืนมั่นคงดีด้วย ครับ คือ ก็ทุกตัวจะมีหน้ามาให้เปลี่ยนอยู่2หน้านะครับคือแต่เราต้องหมุนกลับด้านนะต้องถอดหมวกแล้วหมุนกลับด้านนะครับ อันนี้ก็ดัดได้นะดัดให้มันงอได้นะครับ ดัดออก เป็นลักษณะคล้ายไอพ่นนะ คืออาวุธประจำตัวก็จะมี โล่นะครับกับ คล้ายๆกับกระบองนะกระบองตุ่มโล่นี้ก็จะมีตาสัญลักษณ์มาให้ด้วยไม่เหมือนกันนะ เป็นตาสัญลักษณ์ลูกตุ้ม อีกข้างหนึ่งนี้ก็ใส่อาวุธนะครับนี่ไงได้แล้ว ก็หน้ากากเปิดปิดได้นะ ดัดได้นะครับ คือลักษณะคล้ายไอพ่นนะแล้วไม่ต้องมีเครื่องบินเจ็ตมาให้ด้วย มาดู แบบถัดไปกันบ้าง แบบต่อมาก็จะเป็นลักษณะคล้ายอัศวินสีขาวนะ เป็นชุดขาวเกาะสีทอง ชุดนี้ดีหน่อยก็ตรงที่ว่ายานพาหนะนี้เป็นแบบ อลังการงานสร้างนะคือต่อยากที่สุดแล้วล่ะ ครับคือเครื่องบินนี้ต่อยากที่สุดแล้วแต่ตัวละครนี่ต่อเหมือนกันหมดนะคือไม่ได้ยากเลย คือไม่ได้ซับซ้อนด้วยโอ้ลืมไปตัวนี้ยกหน้ากากมันไม่ขึ้นนะคะแล้วมันติดตรงนี้อ่ะ แต่รู้สึกว่า ปีกประดับหลังนี้รู้สึกว่าจะดูธรรมดาไปหน่อยนะ แต่ชุดนี้ก็มี โล่กับอาวุธประจำตัวมาให้นะ เป็นตาสัญลักษณ์คล้ายๆทวนนะ คือแบบทวนนี่ก็ยาวๆนะใส่ยาวมากเลยอ่ะ ต้องเอียงมาทางนี้นิดนึงไม่งั้นมันจะตั้งไม่ได้ ครับ ให้มายาวเกินนะอาวุธ น่าจะตัดให้สั้นกว่านี้อีกสักหน่อยนึงอ่ะมาดูที่ตัวยานบ้าง คือตัวยานนี้ เป็นตัวที่ต่อยากที่สุดในชุดนี้แล้วนะแต่ว่าผมว่ามันก็ยังง่ายอยู่นะ คือใช้ ชิ้นส่วนเยอะในการต่อที่สุดมากที่สุดแล้วยานสำหรับตัวนี้ ครับก็ใส่ยืนได้นะคือเอาไว้เป็น แท่นตั้ง แบบแท่นตั้งหุ่นเลโก้เลย คือถ้าชุดนี้ไม่มี ยานมาให้ตั้งนะแล้วผมว่าคือแบบตั้งยากอยู่เหมือนกันเพราะว่าแต่ละตัวนี่แบบมันหนักไปด้านหลังอ่ะ มาดูแบบที่4กันบ้างแบบที่4นี้จะเป็นอัศวินสีเขียว ปีกมังกร ก็ถอดประดับหลังออกมาได้นะครับคือถ้าถอดออก ก็จะเป็นอัศวินธรรมดาธรรมดานะแต่รู้สึกว่าชุดนี้จะไม่มีฐานมาให้นะ ครับสำหรับตัวนี้จะไม่มีฐานมาให้ จะเป็นลักษณะปีกมังกร หน้ากากเปิดปิดได้เหมือนกันนะครับ คือหนักตรงปีกนะแล้วผมต้องปรับให้มันเอียงคือเอียงไปด้านหน้านะแล้วไม่งั้นมันจะตั้งไม่ได้นะครับ มันหนักไปด้านหลังนะ คืออาวุธก็จะมีลักษณะคล้ายปืนนะคล้ายปืนกับโล่ประจำตัวมาให้ด้วย เดี๋ยวแขนยกขึ้นมานิดนึง ไม่งั้นมันจะ ใส่ ครับ ลักษณะคล้ายฟักทองนะ โล่ ตัวนี้ก็จะเป็นอาวุธปืนนะครับ ก็เป็นตัวที่มีอาวุธยิงอยู่แค่ตัวเดียวนะชุดนี้ แล้วฐานก็มีมาให้นะครับเป็นลักษณะคล้ายฐานสปริงต่อนะแต่ชุดนี้ผมต่อไม่ได้เนี่ยผมต่อใส่เข้าไปแล้วมันไม่เข้าอ่ะนี่ไง ใส่ไม่เข้าตั้งก็ยากด้วยปีกหลุดไม่เป็นไร ไหนเนาะได้ คุ้มดีนะชุดนี้ คือแบบจำนวนชิ้นเยอะดี มาดู แบบต่อไปกันบ้างแบบต่อไปนี่ก็จะเป็นอัศวินสีดำ ครับแล้วปีกประดับหลังนี่จะเป็นลักษณะกังหันนะกังหันหมุนได้แต่รู้สึกว่า ฐานที่เป็น ยานเอาไว้เหยียบเนี่ยรู้สึกว่าดูธรรมดาไปหน่อย ชุดนี้ถอดหมวกออกมาได้นะครับแต่ว่ามันติดแน่นเลยอ่ะ คือแบบหน้านี้มันจะมีสองหน้าแล้วให้เราสามารถเปลี่ยนนะครับแต่ว่า ถ้าใส่แล้วก็ใส่เลยนะมันถอดออกไม่ได้เลยหมวก แต่ชุดนี้ดีหน่อยก็ตรงที่ว่า คือกังหันหมุนได้นี่แหละ มีอาวุธมาให้สองอย่างเหมือนกันนะครับเป็นโล่นะ เป็นโล่ มีตาสัญลักษณ์ด้วยไม่ซ้ำกับตัวอื่นเลย แล้วอาวุธนี้ก็มีดีหน่อยนะคือเราไม่ต้องต่อเลยครับ นะแล้วมันมาเป็นแบบนี้เลยนะ เป็นลักษณะคล้ายทวน หมุนได้นะครับ เป็นกังหันนะ มาดูยานพาหนะบ้าง ผมดูแล้วมันธรรมดาเกินไปนะต่อง่ายๆชุดนี้ ก็คิดซะว่าเอาไว้เป็น เป็นฐาน ตั้งคือตั้งให้มันยืนมั่ง คือแบบมั่นคงก็พอนะครับ แต่รู้สึกว่าเวลาใส่แล้วมันคือมันจะหมุนไม่ได้นะมันจะติดๆนะครับ มาดู ถัดไปกันบ้างตัวที่เท่าไหร่แล้วตัวที่6แล้ว ก็คืออัศวิน ชุดเกราะทอง เป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดในชุดนี้แล้วนะ ครับเป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดในชุดนี้แล้ว ชุดเกราะพิเศษกว่าตัวอื่นแขนนี้ก็พิเศษกว่าตัวอื่นรู้สึกว่า ยานพาหนะนี้ดูธรรมดาเกินไป ผมดูแล้วมันดูธรรมดาเกินไปยานเล็กอ่ะ มันดูแล้วมันไม่สมกับตัวขนาดใหญ่ๆเลย ครับหน้ากากเปิดปิดได้นะเปิดปิดได้ทุกตัวเลยหมวกก็ถอดออกมาได้นะครับเปลี่ยนหน้าได้นะแล้วมันมีอยู่2หน้าให้ได้เปลี่ยน อาวุธก็จะมีอยู่2แบบนะครับก็คือโล่กับลักษณะคล้ายขวานนะ แต่ใส่ยากสักนิดนึงนะเพราะว่ามือมันแบบ คือมันมือมันเป็น คือมือพิเศษหน่อยนะ คือทางนี้ใส่แล้วไม่ได้นะแล้วผมต้องใส่ตรงปลายๆแล้วก็ลูดสไลด์ลงมานะครับอย่างนี้นะต้องใส่อย่างนี้ คือไม่งั้นมันไม่เข้าเพราะว่ามือมันทำมาไม่เหมือนกับตัวอื่นอะ ปีกดูธรรมดาไปหน่อยนะ คือแต่ที่ คือธรรมดาสุดเลยก็ตรงยาน เอาไว้เหยียบบินนี่แหละนะ เล็กเกินไปมันดูไม่สมกับขนาดตัวใหญ่ๆเลย คือชุดนี้มีแท่นเหยียบมีแท่นตั้งมาให้ด้วย มันก็เลยดีหน่อยนะดีกว่าชุดที่ คือไม่มีแท่นเหยียบมาให้เลยตั้งยากสักนิดนึงอ่ะ มาดู แบบที่7กันบ้างมาดูฝั่งศัตรูครับ รู้สึกว่าจะเป็นอัศวินหัวกะโหลกนะ ชุดเกราะดำ แต่สำหรับตัวนี้ไม่มีประดับหลังมาให้นะครับ แต่ดีหน่อยก็ตรงที่แท่นเหยียบไม่เหมือนชาวบ้านนี่แหละนะ เป็นแท่นเหยียบคล้ายๆคือลักษณะ ขาแมงมุม ก็เป็นตัวเปล่าๆอย่างนี้นะครับ หมวกก็ถอดออกมาได้นะถอดออกมาได้แล้วเปลี่ยนหน้าได้นะครับนี่ไงหมุนคือหมุนเปลี่ยนหน้าได้นะแล้วก็ใส่หัวกลับเข้าไปทุกตัวทำอย่างนี้ได้นะครับแต่ว่า คือบางตัวคือเวลาใส่แล้วมันก็ติดแน่นเลยนะหมวกถอดออกไม่ได้ คืออาวุธก็มีให้อยู่2อย่างนะครับนี่ไง อันนี้ลักษณะคล้ายๆแบบหงส์นะ หงส์สีดำ ผมชอบก็ตรงอาวุธนี่แหละนะ สามง่าม ดูเท่มากเลย มาดูแท่นที่เอาไว้เหยียบบ้างเป็น ตะข่ายนะครับเป็นขาแมงมุมนะสี่แฉก ยืนตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวนะไม่รู้ว่าได้ไหมผมอยากได้อยู่อะ เอาไว้ตั้งได้ ก็มียานพาหนะเป็นของตัวเองเลยทุกตัว แต่รู้สึกว่าสำหรับตัวนี้ไม่มี ปีกประดับหลังมาให้นะ มาดู ตัวสุดท้ายกันแล้วครับตัวสุดท้ายนี่ก็จะเป็นตัวตลกนะ เป็นตัว คือเป็นตัวตลก สองสีสลับกันนะครับสีฟ้ากับสีส้มนะ รู้สึกว่าตัวนี้ คือยานนี้ที่เอาไว้เหยียบก็เท่ดีนะ เท่ดีเหมือนกัน มาดูตัวนี้บ้าง ถอดหมวกออกมาได้นะครับแต่นี่มันติดแน่นเลย ถอดหมวกถอดเกราะออกได้นะ คือปีก็ทำเป็นสีสลับมาให้นะครับชุดนี้นะ อาวุธก็มีให้อยู่2อย่างนะก็คือโล่กับลักษณะคล้ายมีดสั้น คือโล่นี้ก็จะมีตาสัญลักษณ์เอ้ยเดี๋ยว แขนเอียงลงมาเดี๋ยว คือตาสัญลักษณ์คล้ายๆกับโน้ตดนตรีนะ ส่วนอาวุธนี้ก็ลักษณะมีดสั้น มาดู ยานพาหนะบ้างยานพาหนะนี้รู้สึกว่าจะเป็นแท่นเหยียบนะเป็นลักษณะสองสีเหมือนกันเลย ยืนได้นะครับนี่ไงมันมีจุดให้เราใส่เพื่อที่จะเอาไว้ตั้ง เฮ้ยหัวยื่น หาซื้อตามร้านค้าทั่วไปนะครับชุดนี้นะคือลองไปหาดูกันนะครับเป็นของเล่นแผงนะ คุ้มอยู่นะชุดนี้ได้เยอะดูครับชิ้นส่วนเยอะมี8แบบให้ได้สะสมกันนะครับชุดนี้ คือถ้าเห็นหน้าปกกล่องชื่อว่า Nick Knight แล้วก็ใช่เลย คลิปหน้า กลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ